สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ตัวรัด เคเบิลไทเราใช่ไหมครับ พอเรารัดไปแล้ว แบบนี้ แล้วเราจะแกะออก บางทีเราก็แกะยากใช่ไหมครับ เส้นใหญ่เหมือนกันนะครับ เวลาเรารัดไปแล้ว แบบนี้ แล้วเราจะแกะออกเราก็แกะออกไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ผมมีอยู่หนึ่งวิธีที่เราจะแกะตัวรัด rubber tie ออก ทั้งเส้นใหญ่ทั้งเส้นเล็กนะครับ เส้นใหญ่ เราจะแกะ ตัวรัด rubber tie ออก เราก็แค่ใช้ไขควง ปากแบนนะครับ ใส่เข้าไป ที่ตัวรัด ของ rubber tie นะครับ เราใส่เข้าไปแบบนี้เลย พอเรายัดใส่เข้าไปได้แบบนี้ เราก็ดึงออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ดึงออกได้แบบง่ายๆ เราไม่ต้องไปทิ้งครับ ถ้าเรารัดผิด เราแก้ออก คลายออกโดยวิธีนี้ได้เลยครับ ส่วน rubber tie เส้นเล็กนะครับ เราก็ใช้คีมบีบเข้าไปแบบนี้ พอเราบีบเข้าไปแล้วเขาจะอ้าออกนะครับ เห็นไหมครับ พออ้าออกแล้ว เราก็ดึงออกมาได้เลย เราไม่ต้องทิ้ง เราเอากลับมาใช้งานได้ใหม่ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ